สวัสดีค่ะ วันนี้ Unilife ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศช่วงนี้ค่ะ สภาพอากาศที่แปรปรวนบ่อย ฝนตกชุกมากในหลายพื้นที่ ความชื้นสัมผัสในอากาศสูง เหมาะต่อการเกิดโรคพืชเป็นอย่างยิ่ง พืชผลของท่านอาจได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก Unilife ขอแนะนำสารป้องกันกำจัดโรคพืช แอปโพช แอปโพชเป็นสารเคมีกลุ่ม 3 คุณสมบัติเด่นของแอปโพชคือ เป็นสารดูดซึม สามารถแทรกซึมเข้าสู่ต้นพืชได้ ทำให้แอปโพชทนต่อการชะล้างของน้ำหรือน้ำฝน จึงสามารถปกป้องพืชได้ยาวนาน แอปโพชใช้รักษาโรคพืชได้หลายชนิด โดยเฉพาะในนาข้าว เช่น โรคกล้าเน่ายุบ โรคกาบใบแห้ง โรคใบจุดสีน้ำตาล โรคใบขีดสีน้ำตาล โรคดอกกระถิน และโรคเมล็ดด่าง โดยวิธีการป้องกันทำได้ง่ายๆ คือ ฉีดพ่นแอปโพสในระยะข้าวแตกกอ ระยะข้าวแทงรวง และระยะข้าวเป็นน้ำนม ก็จะสามารถป้องกันโรคข้าวได้ทุกโรคที่กล่าวมา จุดเด่นที่สำคัญที่สุดคือแอปโพสใช้แล้วไม่มีปัญหาการดื้อยา และไม่จำเป็นต้องใช้บ่อย นับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วคุ้มค่า คุ้มราคาจริงๆค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวนา แอปโพสใช้แล้วรวงสวยเมล็ดใส ไร้เมล็ดด่าง ถูกใจแน่นอนค่ะ